สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราก็กลับมาทบทวนก่อนสอบกลางภาคในภาคเรียนที่สองกันค่ะ เราจะมาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดมีชื่อหน่วยว่าความเพียร เรามาทบทวนชนิดของคำในภาษาไทยยังจำกันได้ไหมคะอ่า ก็จะมีคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำอุทาน คำสันธาน และคำบุพบทนะคะ แต่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเราจะเรียนเพียงสามชนิดนะคะ ได้แก่คำนาม คำสรรพนาม และคำกริยานะคะ เรามาทบทวนกันเลยค่ะ คำนามนะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่หรืออาการต่างๆ เช่น พ่อ บ้าน ปู ถนน ชลบุรี สวนจตุจักร คณะ ฝูง ความดี การเดิน แผ่น นะคะ คำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ และอาการต่างๆ นะคะ อ่า เช่น อ่า อะไรคะนี่ แมว เครื่องเล่น โรงเรียน ใช้เรียกชื่อนะคะ แทนคน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ และอาการต่างๆ นะคะ เรียกว่าคำนาม ต่อไปค่ะ คำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนคำนามนั่นเองค่ะ เช่นคำว่า ฉัน กระผม ข้าพเจ้า คุณ เธอ เขา มัน ใคร ไหน บ้าง นี่ อ่า เห็นไหมคะ อ่า แทนตัวตรงนี้ ฉัน ผม เขา แบบนี้นะคะ ใช้แทนคำนาม อ่า บอกว่าคำที่ใช้แทนคำนามก็คือคำสรรพนามทำหน้าที่เหมือนคำนามนะคะ เช่น เด็กคนนี้แทนตัวว่าฉัน อ่ะ คนนี้ก็ เขาคนนั้น อ่า อันนี้ใครนะคะ เขาเรียกว่าคำสรรพนาม ต่อไปค่ะ คำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคน สัตว์ พืช และสิ่งของนะคะ เช่น บิน นอน เห็น ชอบ ตัด เหมือน คล้าย อาจ ต้อง เป็น วิ่ง อ่า เช่น เด็กๆกระโดด อ่า ฉันยิ้ม หรือ พี่กำลังพูดกับแม่ก็ได้นะคะ เป็นการแสดงอาการต่างๆ วิ่ง นั่ง นอน เดิน อ่า ว่ายน้ำ ได้หมดเลยนะคะ เขาเรียกว่าคำกริยานั่นเอง อ่าเช่นอันนี้ค่ะบิน นกบินได้ไหมคะวิ่งฉันวิ่งอ่าว่ายน้ำฉันว่ายน้ำเขาเรียกว่าคำกริยานะคะจำไว้ให้ดี นะคะนักเรียนก็สามารถทบทวนนะคะในเรื่องของชนิดของคำในภาษาไทยในเรื่องคำกริยาคำสรรพนาม แล้วก็คำนามนะคะในหนังสือเรียนหลักภาษาหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสองนะคะทบทวนก่อนสอบนะลูกนะ สำหรับวันนี้ครูขวัญก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ